ครั้งแรกในประเทศไทยเลยที่เราเปิดตัวโสมทองคำขึ้นมา แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีด้วย ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองมากเพราะว่ามันได้ผลแบบ Amazing มากจริง Sewa Golden Ginseng Cream ค่ะ
อยากจะทำอะไรที่มีคุณภาพดีที่สุดให้กับทุกๆคน เป็นครีมที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งหน้าเด็ก และเป็น inspiration ให้กับคนไทยหลายๆคนด้วยอะค่ะ เพราะว่าเจนน่ะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะเลือกครีมหนึ่งอย่างที่เจนนี่จะผลิตขึ้นมาเนี่ย เจนนี่ก็ต้องเลือก ingredients ส่วนประกอบที่สำคัญและดีที่สุดด้วยอะค่ะ เจนนี่ก็รู้สึกว่าเราอยากจะภูมิใจอะในการที่แบบว่าทำอะไรออกมาแล้วมันเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดจริงๆและที่สำคัญนะคะเราใช้จริงๆอันนี้สำคัญมากเลยอะคือไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย you เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า you แบบเป็นเจ้าของแล้ว you ไม่ได้ใช้ครีมเนี้ยเจนใช้ครีมนี้ทุกการทดลองใช้ตั้งแต่แบบหน้าขึ้นผดหน้าขึ้นสิวเจนก็สู้ตายอะจนแบบว่าเฮ้ยมาจนถึงอันสุดท้ายแล้วแบบอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
เป็นครีมที่สามารถดูแลผู้หญิงได้ทุกปัญหาเลยจริงๆนะคะทุกคนเนี่ยต้องการผิวเด้ง ผิวมีคอลลาเจน ผิวเด็ก ผิวที่ได้ออกซิเจนอย่างเต็มที่
คืออยากจะบอกว่าไม่อยากให้ลังเลเจนนี่ว่าผู้หญิงสมัยนี้การดูแลตัวเราเองขั้นพื้นฐานให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสวยแล้วเราก็มั่นใจการเผยผิวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและผิวที่สุขภาพดีจริงๆเนี่ยเจนนี่ว่ามันทำให้เราดูมีเสน่ห์จริงๆอะค่ะ